สวัสดีครับ วันนี้เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกินจะพาท่านไปเที่ยวที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เราเคยพาท่านไปที่ดูไบแล้ว คราวนี้จะพามาเที่ยวที่เมืองอาบูดาบี ซึ่งห่างจากดูไบประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร เมืองนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นสวรรค์แห่งทะเลทราย เนื่องจากว่าเมืองอาบูดาบีนี้ มีต้นไม้นานาชนิดเขียวขจีปกคลุมทั่วเมือง วันนี้เราจะพาท่านไปที่ แกรนด์มอสไปชมมัสยิดชิคซาเยด ซึ่งเป็นสุเหร่าประจำเมือง ของท่านเชคที่ก่อตั้งประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สิบ ปี ที่นี่มีโคมไฟแชนเดเลียที่ใหญ่ที่สุดในโลก นำเข้าจากประเทศเยอรมัน ทำด้วยทองคำและทองแดง สวยไหมครับ นี่คือแชนเดเลียที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ที่นี่ยังมีสิ่งสำคัญอีกอันนึงก็คือพรมผืนที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีขนาดถึง ห้าพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร เป็นพรมลายดอกไม้ที่งดงามและผืนใหญ่มาก อยู่ที่มัสยิดแห่งนี้ มัสยิดแห่งนี้รองรับผู้มาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้สูงสุดถึง สี่หมื่น คน นอกจากนี้แล้ว มัสยิดแห่งนี้ยังเป็นสุสานหลวงที่ฝังพระบรมศพของ เจ้าผู้ครองนครรัฐอาบูดาบีและอดีตประธานาธิบดีคนแรกแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สวยงามมากนะครับ มัสยิดสีขาวแห่งนี้ เป็นไงครับ ชอบคลิปนี้ไหมครับ หากชอบอย่าลืมกดติดตามที่ด้านล่างขวามือหรือ Subscribe และหลังจากนั้นกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ หากท่านมีเวลาท่านสามารถไปเที่ยวที่ประเทศนี้ได้ และไปชมมัสยิดที่ สวยสดงดงามอย่างมาก สำหรับวันนี้ คง พาท่านมาเที่ยวจนครบ แล้วนะครับ สวัสดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ